เขาก็ส่งตรงไม้พายต่อนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาส่องตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ
แปดเยอะเหรอ
ว่าเราจะเห็นเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา
ที่ไหนนะชี้หน่อยครับ
พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม
เลขแปด น้องเขาว่าให้เลขแปดนะครับผม
เดี๋ยวไปส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเขาจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม
ผู้ชมทางบ้านส่องด้วยกันนะครับ
เห็นเป็นตัวเห็นเป็นตัวอะไร
แปดไง
แปดแปดกับอะไรดูสิ
อืม
ตัวเดียวเหรอ
ตอนเนี้ยหนูเห็นเลขแปดตัวเดียว
เห็นเลขแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
อืม
อ๋อ
รูปอีก รูปอีกจะได้เห็น
ขอ
ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
ดูหนูหนึ่งนะคะขอ
ส่องไปด้วยกันเพราะว่า
เออขอโทษค่ะ
ตาคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้ามองดู
แปดอะไรอ่ะ
ผู้ชมส่องเองนะครับผมนะท่านผู้ชมทางบ้านนะ เป็นไงบ้างครับตรงไม้พายนะครับ
เห็นแปดตัวเดียว
อืม
ลองรูปอีกสิ
ดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะ เออ ขอดูหน่อยนะคะ ก็ยังเห็นแปด แปดตัวเดียวจริง
เห็นแปดตัวเดียว
ๆ อืม
แปดอะไรเนาะ แปดอะไรเนาะ
หนูขอแบบ หนูขอแบบสูงๆมากกว่านี้ได้ไหม ขอนะคะหนูขอแบบตรงนี้หนูขอโดนตรงนี้ด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้แล้วกัน หนูก็เห็นแปดอีกแล้ว
แปดอะไรแทน
หนูไม่รู้เห็นแปดตัวเดียวเองตัวนี้
ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงเจ็ด
เป็นแปดเจ็ดเหมือนเดิมบ่
อืมแต่พอมองมาก็เป็นแปดอีก แต่ว่าถ้ามองเงี้ยก็เป็นเจ็ดนะก็เป็นแปดเจ็ดได้เหมือนกัน โอเคหนูขอแค่นี้ละค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็มองเห็นแล้วนะครับเป็นเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมส่องไปด้วยกันนะเดี๋ยวทางแอดมินก็จะโค้ดให้ดูชัดๆนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวไหนกันแน่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนทางแอดมินก็มองเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็คือตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะครับตรงนี้เลขแปดนะท่านผู้ชมตรงนี้เลขเจ็ดนะ ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะเผื่อว่าจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวแอดมินก็มองเห็นเลขแล้วนะครับเป็นเลขแปดเจ็ดนั่นผู้ชมเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอเคพอละ
ก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม เผื่อเห็นตัวเลขท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืม ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นตัวเลขเป็นเลขอะไรนะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่า บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ